สำหรับเทคนิคเรื่องของการ Presentation นะครับต้องบอกว่าในทางของการสื่อสารเนี่ยมีหลักๆด้วยกันทั้ง 3 รูปแบบด้วยกันนะครับ หลักๆเลยรูปแบบแรกเราต้องรู้ก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายที่มานั่งฟังเราเนี่ยเป็นใครนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่มีการศึกษาอย่างไรนะครับอายุเท่าไหร่รวมไปถึงพื้นที่เป็นอย่างไรนะครับนี่จึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆในการที่จะวิเคราะห์กลุ่มผู้ฟังที่ชัดเจนที่สุดนะครับหากเมื่อเรามีการวิเคราะห์กลุ่มผู้ฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่าวิธีการในการที่เราจะดูและพูดให้ได้ใจคนที่ฟังนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าไปอีก ทำยังไงครับในการที่จะทำให้คนนั้นที่ฟังเราเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารแบบใจถึงใจได้นั่นก็คือเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์ร่วมในคลาสหรือในกลุ่มที่เรามีการพูดคุยนั่นเองครับ สิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปนะครับว่าข้อแรกเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ผู้ฟังมาถึงข้อที่2นะครับข้อที่2นั้นเป็นสิ่งสำคัญมากๆเช่นเดียวกันนั่นคือเรื่องของ information นั่นเองครับสิ่งที่เราจะพูดเราต้องวิเคราะห์มาแล้วว่าผู้ฟังนั้นคือใครถูกไหมครับมากไปกว่านั้นเราต้องวิเคราะห์ information ที่เราจะสื่อสารระดับของภาษาวิธีการสื่อสารรวมไปถึงวจนภาษาและอวจนภาษาด้วยสิ่งสำคัญเหล่านี้เป็นสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยสำหรับเรื่องของการสื่อสารในยุคปัจจุบันนะครับในยุคปัจจุบันเรามักจะเห็นกันอยู่ว่าไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารทั้งแบบเห็นหน้านะครับที่เป็นรูปแบบการติดต่อแบบ one man นะครับก็คือตัวต่อตัวนะครับเป็นทั้ง one way communication หรือ two way communication นั้นก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบด้วยกันอย่างแรกก่อนครับ one way communication ที่อาจารย์กำลังสื่อสารกับพวกเราในขณะนี้ก็ถือว่าเป็น one way communication นั่นคือการส่งสารออกไปแบบถึงใจผู้ฟัง จะถึงใจผู้ฟังได้อย่างไรครับ contact ที่อาจารย์มองไปที่ นักศึกษาอยู่ในขณะนี้นี่คือสิ่งสำคัญมากกว่าเลยนะครับการสบตาการพูดจาการใช้คำพูดการมีท่าทางการเปิดกว้างนี่คือสิ่งสำคัญอย่างมากในการที่จะสื่อสารและส่งต่อ information ไปสู่ผู้ฟังนะครับถัดมา เรื่องของ information นั้นมันมีอะไรอีกนะครับนั่นคือเรื่องของตัวบทที่เราจะพูดออกไป ต้องมีการเตรียมพร้อมนะครับในเรื่องของข้อมูลต่างๆนะครับวิเคราะห์แล้วว่าผู้ฟังนั้นเป็นกลุ่มระดับการศึกษาไหนวัยเท่าไหร่แล้วต้องการอะไรจากผู้ฟังนี่คือสิ่งที่จะต้องวิเคราะห์อย่างชัดเจนแล้วสื่อสารอย่างที่เราพูดกันบ่อยๆว่าจากใจถึงใจนั่นเองครับ สายตาที่สำคัญนั้นจะต้องมีการสบสายตากับผู้ฟังเสมอมีคนตั้งคำถามว่าแล้วเราพูดกับกล้อง จะสื่อสารหรือสบสายตาผู้ฟังอย่างไร ที่อาจารย์กำลังทำอยู่นี่แหละครับ นั่นคือการส่งสายตามองลึกเข้าไปผ่านตัวเลนในขณะนี้ นั่นก็คือการมองเข้าไปที่ในตาของผู้ฟังนั่นเอง ซึ่งอาจจะเป็นนักศึกษา อาจจะเป็นวิทยากรร่วม หรือแม้แต่กระทั่งผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนั่นเองครับ ถัดมาเรื่องของสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นคือเรื่องของอารมณ์หรือ information นะครับ สรุปแล้ว 3 อย่างที่อาจารย์พูดมานั้น มีทั้งเรื่องของกลุ่มเป้าหมาย information รวมไปถึง emotion สิ่งเหล่านี้ในทางการสื่อสารนั้นขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ต้องบอกว่า information และ emotion นั้นจะต้องบวกกันเสมอ เมื่อมีเนื้อหาสาระที่ดีแล้ว จะต้องมีอารมณ์ในการถ่ายทอดในรูปแบบที่ดีด้วย เรื่องนั้นเป็นเรื่องอะไรต้องวิเคราะห์มาก่อนนะครับว่าเรื่องที่เราจะพูดที่เป็นการวิเคราะห์ตั้งแต่ข้อหนึ่งนั้น เป็นใครมาจากไหนต้องการอะไรจากเรา Information ที่เราจะให้ก็ต้องวิเคราะห์เช่นเดียวกันว่าผู้ฟังนั้นสามารถรับได้มากน้อยแค่ไหน ไม่เหมือนกับการเรียนในชั้นเรียนนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลย การเรียนในชั้นเรียนนั้นนักศึกษาอย่างไงก็ต้องนั่งฟังถูกไหมครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดในที่สาธารณะ หรือการ Presentation ผู้ฟังเขาอาจจะมีลักษณะของการจับผิดเราเล็กๆครับ การจับผิดเล็ก ๆ นั้นแหละจะทำให้เรานั้นเกิดความประหม่ามากขึ้น ถ้าเราเกิดความประหม่าแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เหงื่อไหลถูกไหมครับ เรื่องของมือไม้อาจจะสั่น เสียงอาจจะสั่น เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ตั้งแต่ต้นจนจบ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการสื่อสารณปัจจุบัน กลับมาที่เรื่องของ information ครับ information นั้นเป็นสิ่งที่ขาดไปไม่ได้ ในเรื่องของการสื่อสารในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆ ในปัจจุบันนี้ สื่อแบบออนไลน์ สื่อแบบออฟไลน์ ล้วนแล้วแต่ต้องพึ่ง information ทั้งสิ้น และพึ่ง emotion ทั้งสิ้นนะครับ เมื่อมี information ดีแล้ว emotion ก็ต้องดีไปด้วย เรื่องนั้นเป็นเรื่องอะไรครับ เรื่องราวเป็นเรื่องสนุก เราก็ต้องมีทีท่าท่าทางถ้อยทีถ้อยอาศัยอัธยาศัยที่ดีในการสื่อสารด้วย ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่อาจจะกระทบสะเทือนจิตใจ ก็ต้องมีการประนีประนอม compromise ในลักษณะของการที่จะต้องสื่อสารให้ผู้รู้ผู้ฟังนั้นสามารถซึมซาบและเข้าใจในสิ่งที่เราจะสื่อสารด้วยยังไม่หมดนะครับ เรื่องของ information นั้น ถ้าสมมุติว่าเราไปพูดกับผู้ใหญ่ emotion นั้นเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นเรื่องของความอันตรายได้นะครับ เพราะอะไรครับ ผู้ใหญ่อาจจะมองว่าเรานั้นมีลักษณะของการหลุกหลิกหรือเล่นจนเกินไป information ดีแต่พูดเหลาะแหละเหลาะแหละแบบนี้ก็ไม่ work นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ใน 3 สิ่งที่อาจารย์ได้มีการรวบรวมแล้วก็ถอดบทเรียนมาให้พวกเรานั้นได้ฟังกันนะครับ ตลอดระยะเวลาของการทำงานก่อนที่อาจารย์จะเข้ามาเป็นอาจารย์ในขณะนี้เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าการทำหน้าที่สำคัญหลักๆ เลยกว่า 5 ปี 10 ปีของอาจารย์นั้นคือการเป็นผู้ประกาศข่าว การเป็นผู้ประกาศข่าวนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องสื่อสารทั้ง emotion และ information ไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นคนที่อยากจะมีเทคนิคของการ Presentation ได้อย่างเป็น expert นะครับและมี experience ดีๆ ในการนำเสนอในสิ่งเหล่านี้ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องเรียนรู้ใน 3 สิ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์สรุปให้สั้นๆ อีก 1 ครั้งนะครับ นั่นคือเรื่องแรกเราต้องวิเคราะห์ผู้ฟังก่อน เป็นใครมาจากไหน อายุเท่าไหร่ การศึกษาเป็นอย่างไรนะครับ สถานที่เป็นอย่างไง วิเคราะห์ก่อนเลยครับ เวลาเราจะไปพูดที่ไหนเราต้องวิเคราะห์ก่อน ถ้าสมมุติเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะ present งานในสถานที่ใดที่หนึ่งเราก็ต้องวิเคราะห์นะครับว่าผู้ฟังเป็นใคร เป็นเพื่อนเราหรือไม่ หรือเป็นคณาจารย์นะครับ สิ่งเหล่านี้ต้องวิเคราะห์ ถัดมาคือ emotion emotion ต่อมาเนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่จะต้องให้ความสนใจนะครับในการสื่อสารนะครับในการที่จะทะลวงลงไปในจิตใจของผู้ฟังได้ อารมณ์ดี ผู้ฟังก็จะอารมณ์ดีตามเรา ถ้าเราอารมณ์ไม่ดีในการ present ผู้ฟังก็จะจับได้นะครับ ส่วนที่ขาดไปไม่ได้และเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ นั่นคือเรื่องของ information ที่อาจารย์ย้าย information ลงมาอยู่อันสุดท้าย เพราะสิ่งที่อาจารย์จะนำเสนอตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ คืออะไรครับ นั่นคือเรื่องของความใส่ใจในเนื้อหาสาระความสำคัญในการที่จะสื่อสารออกไป สิ่งเหล่านี้ครับเป็นภาพรวมที่เขาเรียกว่า holistic ทั้งหมดของรูปแบบการสื่อสาร รูปแบบการสื่อสารในปัจจุบันนั้นมันมีหลากหลายอย่างที่อาจารย์พูดไปนะครับ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ แล้วยิ่งในปัจจุบันเนี่ยมีแพลตฟอร์มอื่น ๆ มากมาย แพลตฟอร์มเหล่านี้แหละครับไม่ได้ต่างกันครับ วิธีการนำเสนอก็ใช้ 3 รูปแบบ 3 วงกลม 3 categorize ที่อาจารย์นำเสนอไปในขณะนี้นั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราถ้าใครนะครับมีความฝันอยากจะเป็นนักสื่อสาร มีลักษณะของการ Presentation ที่เป็น Professional สิ่งเหล่านี้คือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องนำเสนอและใส่ใจ สุดท้ายอาจารย์อยากจะฝากเรื่องนี้ครับ เรื่องของการสื่อสารในปัจจุบันนั้นเป็นสิ่งที่บอกกันทุกครั้งนะครับ นั่นคือเรื่องของกาลเทศะ สิ่งที่เป็นกาลเทศะในปัจจุบันนั้น เรามักจะเห็นกันอยู่เสมอนะครับว่าเวลามีลักษณะของเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง แล้วเราแสดงความคิดเห็นกับเหตุการณ์นั้น อาจจะถูกใจบ้าง อาจจะไม่ถูกใจบ้าง แต่สิ่งเหล่านี้เราเลี่ยงได้นะครับในเรื่องของการ present ในการนำเสนอในที่สาธารณะหรือต่อชุมชนนะครับ การนำเสนอพวกนี้เป็นสิ่งที่เราพลาดไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถย้อนกลับไปทำใหม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำการบ้านนั่นคือเรื่องของการเตรียมตัวนั่นเองครับ การเตรียมตัวนั้นไม่ได้ยากอย่างที่พวกเราคิดนะครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามือสั่น ปากสั่น เสียงสั่น สิ่งเหล่านี้จะหายไปสูดหายใจลึกๆ ผ่อนลมหายใจยาวๆ แล้วนึกว่าเรากำลังสื่อสารกับคนที่เราอยากจะสื่อสารมากที่สุด สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญครับ ถ้าเราฝึกฝนตั้งแต่วันนี้ อีกวันข้างหน้า 1 สัปดาห์ 1 เดือน 1 ปี 5 ปี 10 ปี สามารถใช้ได้ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ฝากเอาไว้นี้เป็นสิ่งที่ดูแล้วเหมือนจะยาก แต่ถ้าเราฝึกฝนและทำความเข้าใจ มนุษย์ยังไงก็ขาดการสื่อสารกันไม่ได้ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งสำคัญที่สุดที่อาจารย์อยากจะฝากไว้ในวันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจในเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ โดยการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกดู ฝึกพูดนะครับ เรื่องของการใช้ท่าทีต่างๆ นานาพวกนี้มีหลากหลายช่องทางให้ศึกษา วันนี้อาจารย์ต้องไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝึกทุกวันนะครับ อย่างน้อยๆฝึกหน้ากระจกทุกวัน ก็สามารถทำให้เรานั้นเป็นผู้สื่อสารได้อย่างเอ็กซ์เพรสครับ